ค่ะเกี๊ยวกุ้งจ้ากุ้งสดๆเลย กุ้งตัวใหญ่ๆเด้อ เอาหมู เอาหมู พี่จีบบอ มาจีบเด้อ ตัวใหญ่มาก ล้นเกี๊ยวเลยค่ะ
ปูกุ้ง นี่อะไรอ่ะ
จริงๆ5 บาทก็มีนะแต่ทำไม่ทันขาย10 บาทก่อน ใช่ค่ะ
วิธีการพันม้วนขนมจีบนี่นะไม่เหมือนกับสักร้าน
เหรอคะ ไม่จริงๆเราก็ห่อแบบนี้ห่อธรรมดาเลยอ่ะเนี่ย
นี่เป็นอะไร
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับ ยังอยู่ที่นี่นะครับ เรียกว่าชายแดนแล้วนะครับ ตรงนี้คือเรียกว่าจังหวัดหนองคายนะครับ ตลาดริมทางรถไฟใช่ไหมแม่ค้า
ใช่
หรือว่าคลองถมหนองคายนะครับ
ค่ะ
หรือว่าริมทางหนองคาย หรือว่าสตรีทฟู้ดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตรงนี้เลย มาเจอร้านนี้นะ ร้านอะไรนะแม่ค้า
อยากจีบบอ
เอาใหม่อีกทีนี้
อยากจีบบอ
อยากจีบบอเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแม่ค้าจะให้จีบไหมนะครับ บอกกันเลยว่าร้านนี้สุดยอดมากเลย ผมตามหาเรียกว่าร้านแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ในช่อง PP Food Story นะครับ เจอน้อยมาก แล้วก็พอเจอทีไรก็ไม่พลาดที่จะนำมาฝากทุกคนนะครับเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ อยากจีบบอ ผมมาเจอเกี๊ยวอะไรนี่ทุกคนทำไมลูกใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะถามแม่ค้าดูแม่ค้าเกี๊ยวอะไรนะ นี่เลย แต่เป็นเกี๊ยวต้มแน่ๆใช่ไหม
ค่ะขนมจีบต้ม
อ๋อขนมจีบใช่ไหม
กึ่งขนมจีบกึ่งเกี๊ยวอ่ะ
กึ่งขนมจีบกึ่งเกี๊ยว
คนที่ชอบเกี๊ยวชอบขนมจีบเอาไว้เนี่ย
เอารวมไว้ในนี้เลยที่เดียวกัน
ใช่ ใช่รสชาติเป็นขนมจีบแต่ว่าเกี๊ยวน่ะเป็นเกี๊ยวที่ต้มแล้วไม่เปื่อยอร่อย
นะ อ๋อเอาเป็นว่า
two in one
กิน two in one เลยนะครับ
ใช่
โอ้โหนี่
กิน
ผมชอบมากเลยนี่นะ อันนี้เป็นแป้งเกี๊ยวใช่ไหมเอ๊ะแป้งเกี๊ยว
ใช่ค่ะ
แป้งเกี๊ยวนี่เขาใสๆเนาะ
ค่ะเฉพาะต้มอย่างเดียว
ไหนแป้งอะไร
50 บาทนะคะจ้ะ
โอ้ใส่ถ้วยด้วย
ใส่ทุกอย่างบ่ ทุกอย่างเนาะ น้ำจิ้มนี่ราดเลยบ่หมดเลยบ่
นี่ผมเจอแล้วทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูน้ำจิ้มกันนะครับ น้ำจิ้มก็มี3รสเลย
ได้ อันนี้ของน้องบ่ลูก โอเคจ้ะ ขอบคุณครับ จ้า เก็บตังค์นะคะ
แต่ร้านเขาร้านชื่อว่าร้านจีบนะขนมจีบ
อยากจีบบอ
อ๋อ อ๋อนี่ อยากจีบบอ แม่ค้าเปิดขนาดนี้เลย
หมายถึงอยากกินขนมจีบบอ
อ๋ออยากกินขนมจีบบอแม่นึกว่าเป็นส่งไอ้นี่ให้ลูกค้าดูอยากจีบบอ
แม่ค้าก็จีบได้
เออ แม่ นี่เรามาดู อันนี้ร่องรอยการต้มไปหลาย
ค่ะหลายเที่ยวแล้วค่ะ
เยอะแล้วใช่ไหม หลายเที่ยวแล้ว
หลายหม้อละ
โอ้อันนี้ไม่ได้น้ำร้อนมากเนาะ
เน้นๆไม่ค่ะก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องเดือดมากเดือดอย่างเงี้ยเบาๆเดือดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเรื่อยๆเลย ลืมถามเลยลูกใหญ่ๆเบิ่มๆขนาดนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทเองค่ะ
ลูกละ10 บาท
ค่ะ
โอ้โหลูกเดียวอิ่มเลยอ่ะ นี่นะก็อ๋อมีหมูกุ้งใช่ไหมครับ
หมูเน้นๆไม่ใช่หมูเด้งนะ ค่ะ
แล้วก็ หมูไข่เค็มมีสองไอ้นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นหมูอย่างเดียวกุ้งอย่างเดียวมีไหม
อันนี้นี่ค่ะอันนี้หมูกุ้งหมูอันนี้หมูกุ้งหมูไข่เค็มหมดแล้ว
อ่า เดี๋ยวเราไล่เลยอันนี้อะไรนะ
หมูปูหมูไข่เค็มเหรอคะ
หมู หมูกระปูใช่ไหม
จ้าเนื้ออบ
แล้วที่หมดแล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหมูปูอัด
หมูปูอัดมีด้วยนะ
ค่ะ
นี่แม่ค้ากำลังขึ้นมาโอ้
อันนี้เป็นเนื้อปูค่ะหมู ขนมจีบปู
อ๋อนี่ขนมจีบปู
จ้า
ฉีดน้ำมันงาลงไปหอมๆ
ค่ะหอม น้ำจีบนะคะ น้ำจีบบ่จ่ายชิ้นละ10 บาทเอื้อยเลือกได้เลยจ้ะร้อนๆเลยค่ะ
เดี๋ยวดูแม่ค้ากัน อันนี้ทำมาจากบ้านและทำที่นี่ครับ
อันนี้ก็เตรียมที่นี่แล้วค่ะห่อไว้
อ๋อทำที่นี่นะเขามีอ๋อตรงนั้นทำสดที่นี่
ห่อสดๆเลย
อ๋อห่อสดๆตรงนี้ โอ้โหมาเจอของดีอยู่ชายแดนเลย
ค่ะ อยากจีบบอ
เดี๋ยวเราบอกกันนะครับว่าขายที่ไหนดูกันไปก่อน
จีบบอจ้า
แม่ค้าขายตลาดไหนบ้างครับ
ขายที่นี่แล้วก็ ถนนคนเดินริม
Walking Street
ค่ะริมโขง
ถนนคนเดินริมโขงอะนะ
จ้า
ไอ้ตรงนั้นเป็นวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์แล้วก็จะมีวันพุธพฤหัสกับวันศุกร์ อีกแต่ว่าไปอีกนิดนึง
อ๋อไปอีกนิดนึง
ริมโขงเหมือนเดิม
คือแม่ค้าขายที่นั่นวันไหนบ้างนะ
วันเสาร์พฤหัสและศุกร์
เสาร์พฤหัสและศุกร์
ค่ะ
แล้วที่นี่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดริมทางรถไฟ
ใช่ค่ะ
หนองคาย
ค่ะเขาเรียกว่าคลองถมนะเขาที่เขารู้จักกัน
คลองถมคลองถมอะไรนะ
ตลาดคลองถมที่เขารู้จักกัน
อ๋อตลาดคลองถมนะก็ search Google มาได้เลยตอนผมมาผม search Google มาเรียกว่ามีลานจอดรถโอ้เรียกว่าไม่ต้องห่วงเลยกว้างขวางนะครับ
หยิบถ้วยเลือกได้เลยนะจ๊ะ
เหยียบถ้วยเลือกได้เลยนะครับ
หยิบถ้วยให้แน่แล้วคิดเงินให้พร้อมเด้อ เอาโลด5 บาท10 บาท
ขายยังไงครับ
อันนี้10 บาทจ้ะ10 บาท10 บาทค่ะพอถ้วยใหญ่เด้อลูก เอากะละมังบอ เอากะละมังมาแล้วค่ะ
โอ้แม่ค้าเล็กกะละมังเลย
อ่า
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้กี่ชิ้นครับเนี่ย
อันนี้
ก็ได้อยู่10 ชิ้นขึ้นนะคะ
10ชิ้น
10ชิ้นใช่ไหม
10ชิ้นแถมชิ้นหนึ่งบ่
โอ้ แม่ค้าเจอกล้องแม่ค้าแถมเลย
บ่ เออ
เออวันนี้ขอแถมได้นะ
50 บาท
เดี๋ยววันต่อไปไม่มีกล้องแม่ค้าไม่แถม
หาซอส
สอง
จ้ะ
อันนี้กุ้งล้วนๆบ่
หมูกุ้ง
กุ้งค่ะกุ้งเป็นตัวเลยได้ข้างในอ่ะ
เออ
อืม
สามโอ้สุดยอด
กุ้งสด
ลูกค้าเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่
เอาเต็มที่น่าจะยัดเต็มที่200
ห้า หก
นับชิ้นขายไม่ได้เอาเต็มกล่องใช่ไหม
เจ็ด แปด
หมดแล้วเนาะ
เก้า 10 11เด้อ
ค่ะ
11
ผมชวนลูกค้าคุยลูกค้ายังนับไม่พลาดเลยสมาธิดีจริง
แถมมันหนึ่งเด้อ บัดนี้นี่ ปิดแล้วก็แยกเครื่อง
ค่ะอันนี้ห้อยเดียวบ่จ้ะห้อยเดียวบ่
บ่ห้อยเพราะว่าใส่ตู้เย็นไว้อุ่นกินมื้ออื่นนะ
แมน จ้ะ
แยกต่างหากนะ
แยกให้ได้เลย ให้แยกให้เราถูกยาได้แบบนี้ ตัวใหญ่มาก
แม่ค้าดูกุ้งหน่อยตัวใหญ่แค่ไหนที่ว่า10 บาทเอามาเอาดูไปตัวเลย
สั่งคนยัง
โอ้
ได้กำไรไหมอะคะ
แม่ค้าขายเอาสังคม ลูกค้าเชิญเลยครับผม เดี๋ยวขอหลบลูกค้าหน่อยนะทุกคนนะนี่เรามาย้ายมาดูทางนี้ในขณะที่เราหลบให้แม่ค้าตรงนู้นก่อนเรามาดูน้ำจิ้มมาถามทางนี้บ้าง น้ำจิ้มอะไรบ้างครับเนี่ย
จะมีซีอิ๊วหวานกับซีฟู้ดครับ
ไหนซีอิ๊ว
อันนี้คือ
หยิบ
หวาน
ซีฟู้ด
ถ้วยเลือกได้เลยจ้า
อันนี้ซีอิ๊วหวานครับ
อ๋อซีอิ๊วหวาน
ถ้วยเลือกได้เลยนะคะ
อ๋อนี่เป็น
ซีฟู้ดอันนี้จะเผ็ดนิดนึง
อ๋อซีฟู้ดเผ็ดนิดนึงนะครับแล้วนี่แหละครับ
ครับผม อันนี้หวาน
อ๋อนี่หวานแล้ว
จะไม่ค่อยจะไม่เผ็ดเท่าซีฟู้ด
อ๋อไม่เผ็ดแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยหรือผสมกันก็ได้
ใช่ครับ
ปูนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นกระเทีย
เจียวครับ
มเจียวนะครับ
น้ำจีบไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าผักชีอะไรพวกนี้ก็ว่าไปแล้วแต่ลูกค้าไม่เอาก็บอกไม่กินผักใช่ไหมครับ
ใช่
ผสมกันอร่อย
อ่า อันนี้ยังไงตั้งโชว์ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
น้ำจีบบ่จ้า
ขนมจีบเลยครับผมโอ้โหน่ากินมากๆแล้วสามคนนี้ใครเป็นซีอีโอครับ อ๋อคนนี้ซีอีโอ
เป็นลูกพี่เป็นแม่เป็นลูกเป็นลูก
อ๋อ ลูกเหรอ
ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยนึกว่าน้องสาว
ลูกคนที่สอง
อันนั้นคนแรกเหรอ ลูกชายเหรอ
ค่ะ
อุ้ยมัน
เอาในเจ้าพี่เอาถ้วยให้อ้ายด้วยลูก
อุ้ย
ฮะ
แม่ค้ามีลูกโตขนาดนี้เหรอ
โตคนโตไม่มา
โอ้คนมีโตกว่านี้อีก
มีสามคน
โอ้โห ไม่อยากถามอายุ
แก่มากเลย
<laughs> ไม่หน้าตายังกันประมาณ30
โอ้
นี่นะ เราคุยไปคุยมาจะกลายเป็นคอนเทนต์ร้านและอยากจีบ
อยากจีบบอ
นี่ อยากจีบบอ
มันต้องใช้ภาษาลาวหน่อย
อ๋อไม่ใช่บอใช่ไหม
อยากจีบบอ
เอาใหม่เอาใหม่
อยากจีบบอ
อยากจีบบอนะ
น้ำจีบไหมคะ
โอ้โหน้ำมันงาก็หอมมาก โอ้
ค่ะ ยังมาพี่ให้คือ จ้า
น้ำนี่เราใส่ใบเตยด้วยเนาะ
ใส่ค่ะพี่ หอม
หอมๆเลย
ใช่ ตอนนี้มันเข้มข้นมาก
อืม
มัน ต้มนานแล้ว แต่ก็เติมน้ำบ่อยอยู่
อันนี้เป็นอะไรครับ
กุ้งค่ะ กุ้งใหญ่กว่าเกี๊ยวอีกนะเนี่ย
กุ้งใหญ่กว่าเกี๊ยวอีกห่อไม่มิดเลยเนาะ
ใช่ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
กุ้งสด
10บาทนี่จุใจอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ใช่
อันนี้ผสมอะไรมั่งแม่ค้า
ค่ะก็ ส่วนผสมก็มีแครอทด้วยค่ะ
โอ้มีแครอทมีหมูสับอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่หมูเนื้อหมูบดเนื้อหมูแดงอย่างเดียวนะคะ
แล้วก็ เป็นหมูเนื้อแดง
ใช่
อืม
เคี้ยวเข้าไปนี่แบบ
เดี๋ยวบอกหมูแดงอย่างเดียวคนนึกว่าหมูแดงกินกับบะหมี่
รู้สึกเลย
<laughs> ไม่ใช่นะ
หมูเนื้อแดง
หมูเนื้อแดง ก็ การปรุงนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะทำเนาะรสชาติแบบไหนใช่ไหมครับ
อร่อยมากนัวมากเลย
อร่อยมาก วันหนึ่งเรานับเป็นก้อนหรือนับเป็นชิ้นได้ไหมแม่ค้า
วันเนื้อค่ะ
ครับ
อย่างเมื่อวานนี้ก็ขายได้ประมาณ น่าจะ1,000 ลูกได้
พันลูก พันลูกเป็นหมื่นแล้วนะ
ก็
โอ้ต้นทุน
5บาทก็มี
12,000
น่าน่ะสิคะ
<laughs> เออนั่นน่ะสินะครับ
เพราะว่าเราขายเอาสังคม
ขายเอาสังคม
กุ้งก็กุ้งแบบอย่างดีเลยอ่ะ
พาลูกๆมาดูโลกภายนอกใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เออเออลูกหน้าตาดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นะหน้าตาดี
จ้ะ
นี่เลยทั้งหมดเลยนะครับ
ผมจีบป่ะจ้ะพี่เลือกได้เลยนะจีบทรงเครื่องกุ้งสดๆเลยพี่ตัวใหญ่ๆค่ะ
เอาดูดิดูดิรีบเก็บแผนจะให้หลานแล้ว
มาเลือกเลย มาเด้อ กุ้งก็ละลายไม่ทัน อันนี้ราดเลยเหรอ กำนิดนึง
กุ้งสุกยัง
เนี่ยค่ะได้แล้ว
ลูกค้าทวงแล้ว ลูกค้าทวงเมนูกุ้งแล้วนะคนไหนนะคนไหนที่เรียกกุ้งอ่ะคนนี้
แม่ค้าคือกันนี่ล่ะ
แม่ค้าคือกันบ่
หมดไปแล้ว
ขายอะไรแม่ค้าขายอะไร
ขายง้อเขาหมดแล้ว
ขายง้อหมดแล้ว
เงาะไม่มีเม็ดอะไรนะเงาะไรเมล็ด
อ๋อ อันนี้ซื้ออะไรครับ
ขนมจีบป่ะจ้ายิบหวยเลือกให้แน่จีบกุ้งขึ้นไม่ไหม้หุ่นหอนจ้า
กินจีบกุ้งกินจีบกุ้ง
เลือกเอาแต่กุ้ง
ค่ะ
ร้านใกล้กันกินทุกวันไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อจ้ามันอร่อย
มันอร่อย
จ้า
หรือว่ามันถูก
ก็ถูกก็อร่อยด้วย
ได้
มันถูกด้วยอร่อยด้วย
อันนี้เป็นไข่เค็มจ้ะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพอดีป้ายอยู่ข้างล่างนะครับป้ายเขาชื่อว่าร้านอยากจีบบอนะครับต้องแต่สำเนียงต้องเป็นบอบอด้วยใช่ไหม
บอ
อยากจีบบออันนี้ชัดไหมได้ไหม อยากจีบบอสุดท้ายนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับทุกท่านนะครับคลิปหน้ามีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมทุกท่าน นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ทุกคนนะครับแม่ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ